สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ป้าทัชกะทำการนวดออยล์รีแลกซ์หรือนวดน้ำมันให้ลุงจอนเด้อจ้า เพิ่นปวดหลังแฮงจ้า ไปยกกระสอบปูนจ้ะทุกคน บอกว่าอย่ายก อย่ายก เฮ็ดหยังหนักๆให้ฮ้อง สิยกให้ก็บ่ฟัง ผู้เฒ่าเว้ายากจ้ะทุกคน เจ็บหลังยกแล้ว แล้วก็มาบอกเมีย เจ็บหลังตั่วล่ะบัดนี้ เจ็บหลัง เจ็บไหล่ เจ็บแขน ผู้เฒ่าเนาะจ้ะ อยากเฮ็ดเอง อยากยกเอง แล้วก็มายากเมียจ้ะบัดนี้ ยากเมียนวดให้ ข้อยก็นวดทำตามหน้าที่จ้ะ ดูแลซึ่งกันและกัน ชีวิตบั้นปลายของเพิ่นวัยเกษียณจ้ะทุกคน อันนี้ก็คือค่านวดออยล์เด้อจ้ะพี่น้อง นวดหลังขึ้นหลังก่อน เพราะว่าเพิ่นคือปวดหลังจ้ะ ตามสไตล์ที่ข้อยเคยนวดมาจ้ะ นวดฝรั่ง ข้อยเคยนวดอยู่พู้นจ้ะ ข้อยทำงานนวดจ้ะ อยู่พู้น นวดจริงนวดจังเลยเด้อจ้า แล้วก็เจ็บ ข้อยก็เที่ยวแต่ถามเพิ่นว่า เธอโอเคบ่ โอเค เพิ่นว่า เทิงใช้นิ้วมือ เทิงใช้ฝ่ามือ เทิงใช้หมากเหงกจ้ะ นวดเส้นให้มันรีแลกซ์จ้ะพี่น้อง นวดขึ้นนวดลงอยู่นี่ล่ะจ้ะ ทำหน้าที่ของเมียที่ดีเนาะจ้า นวดออยล์เพิ่นมักจ้ะ นวดออยล์มันบ่แฮงคือนวดไทย แผนไทยจ้ะทุกคน นวดลองเบิ่งเด้อ เฮือนอยู่ใกล้ร้านนวดใดก็ลองไปนวดลองเบิ่งจ้า ก็บอกเพิ่นว่ามักแบบซอฟต์ มีเดียม หรือแบบหนัก อันนี้ข้อยก็นวดตูดนวดเอวให้เพิ่นจ้ะ บั้นท้ายเอวมีแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง รีดเส้นตรงนี้ ข้อยเมื่อยมือแล้วข้อยก็เอาศอกไล่จ้ะทุกคน นวดขึ้นนวดลงอยู่นี่ล่ะจ้า มีแฮงเด้อจ้ะ ตรงนี้ ตรงเอวตรงนี้จ้ะ เน้นตรงเอว ตรง lower back นี่ล่ะจ้ะ ให้เพิ่น เพิ่นเจ็บเพิ่นปวดหม่องนี้จ้ะ เบิดโตเบิดหลังหั้นล่ะจ้ะ บอกบ่ฟังเนาะจ้ะผู้เฒ่า นวดสับกันไปกันมาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ไล่เส้นอยู่นี่ล่ะจ้ะ ลูบแล้วก็ไล่เส้นอยู่นี่ล่ะจ้ะ ใส่ฝ่ามือแหน่ นิ้วมือแหน่ แล้วก็ลงมานวดทางใต้จ้ะบัดนี้ รีดไล่เส้นตรงอันบ่า ตรงอันคอนี่จ้ะ ให้มันไหลลงมาในต้นคอ นวดไล่เส้นอยู่นี่นะจ้ะ มีแฮงรีแลกซ์เด้อจ้ะ นวดอันนี้มันพลิ้ว มันปลดปล่อย มันผ่อนคลายจ้ะทุกคน นวดแบบนี้ ดันอยู่ผู้เดียวละข้อยพี่น้องเอ้ย แบบนี้ละจ้ะ ข้อยเตี้ยพี่น้อง เตียงมันสูงกว่าข้อยจักหน่อย รองเท้าส้นสูงข้อย ลูกชายข้อยกัดขาด ข้อยก็เลยได้เยงเอาจ้ะ สิได้ซื้อรองเท้าใหม่อยู่จ้ะ ทุกคน นวดขึ้นนวดลงอยู่แบบนี้ละจ้ะ นวดขึ้นนวดลงอยู่แบบนี้ละจ้ะ กระดูกซี่โครงนี่ละจ้ะ กำกำปั้น เอาบักเหงกลูดไปลูดมา ไล่ไปไล่มาอยู่แบบนี้ละจ้ะ แล้วก็ลูบผ่อนคลายจ้ะ ลูบให้อันลูกค้าผ่อนคลาย อันนี้คือลูบผ่อนคลายจ้ะทุกคน ฝรั่งมักมักดอกจ้ะ นวดแบบนี้ มาลงมาไล่แขนไล่ฝ่ามือจ้า บัดนี้รีดขึ้นรีดลงอยู่นี่ละจ้ะ ไหลขึ้นไหลลงอยู่นี่ละจ้ะ กลับไปกลับมาจ้ะ ข้างซ้ายแล้วก็มาข้างขวาจ้ะทุกคน บักเหงกรีด รีดขึ้นรีดลงในฝ่ามือหมู่นี้จ้ะ มีแฮงเด้อจ้ะ รีดตรงนี้ค่ะ นวดตรงนี้นะจ๊ะ ไถขึ้นไถลงต้นแขนปลายแขน เสร็จแล้วก็มันเอาตรงคอ แล้วเบิ่งเวลาเอานำจ้ะ แล้วแต่เวลามันเหลือเท่าใดเฮาก็พลิกแพลงเอาจ้ะพี่น้อง มันสิพลิ้วไปเองดอกจ้ะ นวดเป็นแล้ว เน้นตรงนี้ละจ้ะ มีแฮงจ้ะทุกคน จับกล้องถ่ายเองนวดไปพร้อมจ้ะ นำต้นคอ นำบ่า นำไหล่นะจ๊ะพี่น้อง รีดขึ้นรีดลงอยู่นี่ละจ้ะ ลูบไปลูบมานะจ๊ะ ต้นคอ รีดขึ้นรีดลง ไถไปไถมาจ้ะ มันพลิ้วไปนะจ๊ะ ไหลขึ้นไหลลง ต้นคอ ดึงขึ้นดึงลงจ้ะ ไถไปไถมาอยู่แบบนี้ละจ้า เฮาก็เบิ่งเวลาเอา เน้นหลังเนาะ ประมาณ 40 นาที มื้อนี้ป้าทัชนวดให้ลุงจอน 90 นาทีจ้ะ 40 เกือบ 50 นาทีจ้ะ เฉพาะข้างหลัง ลูบไปดึงไปดึงมาจ้ะ ใช้นิ้วมือ นวดไปนวดมาอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ไล่ขึ้นไล่ลงอยู่นี่ล่ะจ้ะ ข้อยหาเปิดเพลงบ่ได้จ้ะ มันติดลิขสิทธิ์จ้ะทุกคน เอา ข้อยสิให้ซุมเจ้าเบิ่งการนวดกันเด้อจ้ะ ค่อยพากย์ค่อยเว้าไปละจ้า บัดนี้ก็ขึ้นมาข่มหลังจ้ะทุกคน ประกบหลังตรงเอวจ้ะ ตรงเส้นเอ็น ตรงตามเส้นกระดูกหลังละจ้ะ กดทางข้างจ้ะ ค่อยกด มีแฮงเด้อจ้ะ ในเส้นเอวตรงนี้จ้ะ มันเป็นเส้นเฮาก้มขึ้นก้มลง ก้มเงยเนาะจ้ะ ซะเฮ็ดงาน เส้นมันตึง มันเข่ง กดให้มันยาน ให้มันปล่อยวาง ให้มันผ่อนคลายจ้า ค่อยๆ กด ค่อยๆ เน้น ใส่ศอกสลับกันไปละจ้ะทุกคน นิ้วมือแหน่ ศอกแหน่ ศอกมันก็จะแฮงจนนิ้วมือจ้ะ ลูกค้าก็สิเจ็บ ถ้าลูกค้าแบบเจ็บ เฮาก็เปลี่ยนมาใส่นิ้วมือ ค่อยพลิกแพลงไป ใส่แต่นิ้วมือหลายเฮาก็ปวดเนาะจ้ะทุกคน เอาศอกลงนำ เฮาก็จะได้บ่เมื่อยจ้า นวดกดข้างหลังเสร็จแล้วก็มานวดขาจ้ะบัดนี้ทุกคน เน้นขา เอาขาซ้ายก่อนจ้า ขาซ้ายเสร็จแล้วก็มาขาขวาจ้า ใส่น้ำมันก่อน ถือกล้องเองทุกคนเอ้ย จับกล้องหมุนหน้าหมุนหลังอย่าลายตานำข้อยเด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ที่รับชมรับติดตามป้าทัชกินแซ่บกินนัว แต่เก่าก็เป็นชื่อบ้านสวนผักหวานเว้านัวหัวม่วน บ้านสวนผักหวานนวดเพื่อสุขภาพ Life in Thailand แล้วก็มาอันสุดท้ายมาเป็นป้าทัชกินแซ่บกินนัวเนาะจ้ะทุกคน เอานวดขาค่อยลูบค่อยเอานิ้วมือกดไปจ้ะพี่น้อง โอ้ เพิ่นบ่ให้นวดฝ่าเท้าข้อยก็ลืม เลาเป็นคนกะจิกจั๊กจี้ฝ่าเท้านะจ้ะ ข้อยก็ลืม ใช้หมากเงกไปนำ ลูดขึ้นลูดลงจ้า เมื่อยนิ้วมือ เมื่อยบักเกก แล้วก็ข้อยก็มาใช้อันศอกจ้ะทุกคน ศอกรีดเส้นรีดขึ้นรีดลง หมุนไปหมุนมา สลับปรับเปลี่ยนกัน กดจุดนำจ้ะ กดให้เส้นเอ็นมันผ่อนคลายจ้ะ มีแรงเด้อจ้ะ กดตรงนี้ กดตรงกลางเลยจ้ะ ค่อยๆกดแล้วค่อยปล่อยจ้ะ บ่ให้ลูกค้าเจ็บ เราก็ค่อยเปลี่ยนท่านั้นท่านี้ไป นวดน้ำมันมันบ่ได้ให้หยุดขาดมือเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องนวดตลอดเลยจ้ะ บ่คือนวดไทย นวดน้ำมันนี่คนนวดหมอนวดนี่จะเมื่อยจ้ะ ราคามันก็จะแพงกว่านวดแผนไทยจ้ะ กลับด้าน แล้วก็มานวดขาจ้ะบัดนี้ กลับด้านขึ้นแล้วก็มานวดขา เราลงน้ำมันก่อนจ้า ให้มือมันแนบไปกับขาลูกค้าเลยจ้ะ มือนี่ต้องติดแนบไปกับขากับผิวลูกค้าเลยเด้อจ้ะ นวดน้ำมัน ใส่บักเหงกสลับกับเปลี่ยนกันกับใช้มือจ้ะ จะมีแฮงจ้ะ ตรงต้นขานี่ใส่บักเหงกถูขึ้น ไหลพลิ้วไปจ้ะ นำผิวลูกค้านำขาลูกค้าจ้ะ มันจะรีแลกซ์จ้ะ นวดน้ำมันต้องนวดตลอดอย่าขาดค่ะ อย่าขาดจังหวะขาดส่วนมันจะสิบ่รีแลกซ์จ้ะ ท่านี้ก็จะมีรีแลกซ์จ้ะ ใส่บักเหงกถูขึ้นถูขึ้นเลยจ้ะ มันจะรีแลกซ์เส้นมันก็จะผ่อนคลายตรงต้นขานี่ละจ้าทุกคน แล้วก็ไหลลงมาปลายเท้าจ้ะ ขาข้างล่างปลายเท้า นวดขาเสร็จแล้วก็มานวดแขนนวดมือแล้วก็ข่มจ้ะ ค่อยๆข่มค่อยๆปล่อยจ้ะทุกคน เปิดกระบังลมตรงนี้จ้ะตรงต้นแขนนี่จ้ะ นับถึง25จ้ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออก25วิจ้ะ นับในใจแล้วก็ปล่อยออก ลุงจอนเพิ่นเจ็บเพิ่นบอกพอพอพอเพิ่นว่าฉันเจ็บเพิ่นว่า แล้วก็มาเปิดกระบังลมตรงต้นขาจ้ะทุกคน ค่อยๆข่มขึ้นไปจ้า นับ1ถึง40เด้อจ้ะทุกคน ข่มไว้จ้ะ40วิ นับ1ถึง40ในใจจ้า ค่อยๆนวดขึ้นไปแล้วก็ไปตรงอันชีพจรที่เต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่ขาง่ามนะจ๊ะทุกคน เราก็ค่อยๆเอามือค้ำมือก่อน แล้วก็กดทับจ้ะ แล้วก็กดทับนับ1ถึง40จ้ะ มันสิเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บในมือเราดอกจ้ะชีพจรของลูกค้า ตรงแอบขานี่จ้ะทุกคน1ถึง40วิ แล้วก็ค่อยๆปล่อยมือออกจ้ะ ความร้อนมันจะวิ่งวูดไปถึงปลายเท้าเลยจ้ะ เลือดลมวิ่งลงไป เลือดลมวิ่งหมุนเวียนดี ค่อยๆ ปล่อย เฮาก็จะรีแลกซ์ไปนำจ้ะ คนถูกนวดกับคนนวดก็ได้ เสร็จแล้ว แล้วก็ป้าทัชก็ไปล้างมือ เช็ดมือแล้ว แล้วก็สิมานวดหน้า นวดตา นวดคาง นวดหู นวดหัว นวดต้นคอเพิ่นจ้ะ เป็นอันเสร็จอันสุดท้าย ค่อยๆ นวดเด้อจ้ะ หน้านี่ จะรีแลกซ์จ้ะ นวดหน้า นวดหัว นวดคาง ขมับ ค่อยๆ เน้น ค่อยๆ นวด ต้นคอจ้ะ ดึงขึ้นดึงลง นำแอบคอแอบหูจ้ะ มีแฮง เส้นเลือดอยู่ตรงนี้จ้ะ ค่อยๆ นวด มันจะผ่อนคลายจ้ะ ตรงแอบหูนี่จ้ะ นวดกลับไปกลับมา ค่อยๆ นวด อย่านวดแฮงเด้อจ้ะ หูมันกับหัวมันสิเจ็บจ้ะ นวดหน้า นวดคาง มือเบาๆ จ้ะทุกคน ลูกค้าจะรีแลกซ์ผ่อนคลายจ้า นวดหน้านวดหัวหยังเสร็จ บาดสุดท้ายป้าทัชก็สิตบหัว เอามือประกบกันจ้ะ แล้วก็ตบเปาะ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  ตรงหัวลูกค้าจ้ะทุกคน เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนรับชมและติดตาม ป้าทัชกินแซ่บกินนัวบ้านสวนผักหวานเด้อจ้ะ นวดเพื่อสุขภาพ สวัสดีจ้า